มาครั้งแรกครับ ถ้ามีโอกาสจะมาอีกครับ
เห็นว่าหม้อห้ามอะไรพันปือลาวหม้อห้ามมันเปือนอ๋อไอ้จัดดิ
มาเที่ยวกันได้นะครับ ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่
สุดยอดมาก
พอเลยฮะ
มาทุกปีได้ทุกปีได้
สวัสดีทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดีเจ ตะวัน Channel ออกจากหลังบ้านก็มาทะเลตรงนี้ครับมาหาบรรยากาศคลายร้อนกันซึ่งช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่รู้จะไปไหนจริงๆนะครับก็เลยหาบรรยากาศใกล้ๆบ้านนี่แหละมาทำคอนเทนต์ มาเล่าเรื่องราวให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับ
โลกของเราได้เดินทางมาถึงยุคที่ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตซึ่งต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อจำกัดในหลายๆเรื่องหลายอย่างทำให้เกิดผลกระทบโดยตรงต่อการดำเนินชีวิตนั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้เด็กๆรบเร้าให้ผมมาช่วยทำคลิป ซึ่งผมก็ไม่รอช้าตอบตกลงทันทีเหตุผลง่ายๆเพราะมันอยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองอุปกรณ์และสัมภาระเตรียมพร้อมลูกชิ้นและเครื่องดื่มดูจะง่ายสุดต่อการขนลงเรือ เมื่อมาถึงก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ทุกคนต่างก็เอ่ยเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละใช่เลย และก็ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่ผมและอีกหลายคนได้มาเหยียบที่นี่สันดอนทรายที่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี่เอง ทุกคนรีบจัดแจงปิ้งย่างแต่ในขณะเดียวกันผมก็ได้กำชับเด็กๆให้ช่วยกันดูแลเรื่องขยะเพราะที่นี่มันคือบ้านของเรา
เพราะทะเลมันมีสิ่งมีชีวิตมันมีอากาศมันมีสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ในหลากหลายมุมมอง
การได้ออกจากบ้านมาหาอะไรทำเพื่อผ่อนคลาย ดูเหมือนเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะโหยหาเป็นพิเศษเพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้ชีวิตดูมีสีสันไม่ห่างหายจากเพื่อนพ้อง และทั้งหมดก็คือรสชาติของชีวิต
มาครั้งแรกครับ สบายลมเย็น ถ้ามีโอกาสจะมาอีกครับ เชิญชวนทุกคนมาได้ครับ เดินทางมานิดเดียวครับ
ก็ถึงแล้ว
ไม่ไกล สบายครับ ลมเย็นครับ
เอาเลยลาวเลยลาว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
เรื่องผู้ใจเอา
เอาใกล้ใจไปเลย
วัดน้ำ
เห็นว่าหม้อห้ามเลยพันปือลาวไปจัดดิ
ว่ากินโตโต
เอาลาวเรากินทอด นี่เรากินย่างไม่ปลือ เอาลาว อ๋อบรรยากาศดี
บ้านๆ
บ้าน
สดชื่นสดชื่นครับ
สดชื่นเนาะ
มาเที่ยวกันได้นะครับ ธรรมชาติยัง อุดมสมบูรณ์อยู่ ห่างจากริมคลองนิดเดียว
เล็กเองเล็กเอง เล็กเอง
มาเที่ยวกันได้
มนุษย์ต้องอยู่กับธรรมชาติและธรรมชาติก็ต้องได้รับการดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้คือความสมดุลในเรื่องของชีวิตตราบใดที่ธรรมชาติยังให้ประโยชน์กับมนุษย์อยู่มนุษย์ก็ไม่ควรที่จะทำลายธรรมชาติอย่างน้อยไม่ช่วยกันรักษาก็ไม่ควรที่จะทำลาย
มาได้เลยครับ ชวนทุกคนมาเที่ยว ที่ริมเลบ้านเราครับสบายมากครับลมเย็น สดชื่นมากเลยครับ หรือเล่นเลย
ทะเลสามารถตอบโจทย์ได้ในหลายๆมุมมองนะครับในเรื่องของวัตถุดิบแหล่งอาหารชั้นยอดในเรื่องของการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถขาดทะเลได้เลยจริงๆครับ
บรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าในอีกไม่ช้า กับภาพที่เห็นมันช่างเพลิดเพลินจำเริญใจยิ่งนัก นอกจากอิ่มเอมกับบรรยากาศแล้ว ภาพของพี่น้องชาวประมงกำลังออกหาปลา ก็ดูเป็นเรื่องชินตาไปเสียแล้วหาปลา ก็ดู
ก็จะมีพี่น้องชาวประมงเขามาหาปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะฮะ ที่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Twilight ครับผม ว่าไงลากเลยไหมบัง อันนี้ลากคือเส้นเลย ใช่ไหมครับ คือนี่ลากก็คือพร้อมแต่เรียบร้อยเลย เขาลงไปขึงแบบนี้ครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย นี่ครับ อีกคนนึงก็อยู่นู่นนะครับ นู่นครับอีกคนนึง
ได้มาทุกปีได้ทุกปีเลย มาที่นี่มาประจำ ครับ ไม่ทุกวันเลย ไม่ทุกวันนะปลากิน มาหนักได้นะมาอย่างไร
พอได้ห้าเปิด ห้ากลางคืนกลางคืนปลาดีว่าเลย ครับ
ลงไปวางปุ๊บมันก็กู้เลย จะไปดูผลงานกันนะครับ อันนี้ก็ดึงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้สักมากน้อยแค่ไหนนะครับ ได้ไหม รอบนี้ฟาวโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่นี่อันนี้ได้อยู่ นี่ได้อยู่ อ๋อนี่ยังมีอยู่ครับ
ไม่เคยได้เลยไม่ขึ้นนะ
ไม่พื้ครับไม่พื้นี่ได้แล้ว นี่ครับเป็นปลาสดๆเป็นๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ อันนี้อะไร อ๋อดูแก้ดูกัง ปลาดูกังปลาเขาเรียกปลาหนาม คนแถวๆภาคกลางเขาเรียกปลากดทะเล ปรากฏว่า <laughs> ปลากดทะเลปรากฏว่า ได้ไม่เยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราวางหลายรอบครับ บังเขาจะอยู่ถึงกลางคืนนะครับเพราะว่า ยังวางได้อีกเป็นเวลายาวนาน ได้ปลาแล้วนะครับ นี่ครับ สุดยอดมาก ปลาสดๆเป็นๆครับ สดกว่านี้ก็ต้องลงไปดำในน้ำอันนี้ปลาดุกทะเลมันเปื้อนทรายนิดหน่อยนะครับดูไม่สวยแต่ก็เดี๋ยวไปล้างนะครับ ครับ อุดหนุนบังอุดหนุนบังครับขอบคุณมากครับ อ๋อ เดี๋ยวผมขอตัวรับก่อนนั่นบัง ขอบคุณมากสลามัดสลามัดโชคดี ได้เยอะๆ
ฝากคนแรกคนนะ
โหลาอยู่สิว่าคนไปก่อนครับไปก่อน เริ่มโพลเพลครับช่วงทวายไลท์ก็จะมืดๆแบบนี้ครับ จริงเลยเปล่า
ข้าวกินเลยเอามากรุ๊ปหนึ่งไปตักบอคนนู้นจอดคนนี้จอดคนนู้นจอด
ได้เวลากลับแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศก็น่าจะทำให้ทุกคนมีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาธรรมชาติให้ประโยชน์กับพวกเรามากเลี้ยงดูบรรพบุรุษของเรามาตั้งแต่ยุคโบราณขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ ดีเจ.ตะวัน Official Channel ก็ต้องลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้มีโอกาสดีเดี๋ยวผมจะมาหาภาพสวยๆมาฝากกันใหม่ขอทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ